สวัสดีครับชาวไซก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอผมเหมือนเดิมตรงนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลเนื้อเนื้อเน้นๆวันละสามคู่เราเจอกันตรงนี้ทุกวันนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับตรงนี้ต้องขอบคุณสำหรับพักยกเจ็ดสิบเจ็ดด้วยนะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันที่สามคู่เนี่ยเอามาจากยูโรปาลีกล้วนๆเลยดูคู่แรกไปที่เวลาตีสามครับไปดูโรม่าครับวันนี้จะเปิดบ้านเล่นเกมสำคัญเจอทางไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตจากเยอรมันนะครับโดยคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนในประวัติศาสตร์ฟุตบอลนะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับ โรม่าเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเล่นในกาโชซิลาเอาชนะอูดิเนเซ่มา สองหนึ่ง ครับส่วนทางแฟรงก์เฟิร์ตชนะสี่เสมอหนึ่งครับผลงานดีมากนะครับหลังจากเบรกหนีหนาวมาเกมล่าสุดเสมอทางฮอฟเฟนไฮม์มา สองสอง ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับ โรม่านี่เกมรุกจะมีทางเปาโลดีบาล่าครับจะประสานงานกันกับอาเตมโดบิกครับส่วนทางแฟรงก์เฟิร์ตจะมีทางมาริโอเกอร์เซ่เป็น playmaker ตรงกลางนะครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางอูโก้เอคิติเก้นะครับก็ต้องบอกว่าโรม่าเกมนี้บังคับต้องชนะนะครับเพื่อสิทธิ์ในการเข้าไปเพลย์ออฟไปลุ้นในรอบเพลย์ออฟวันนี้เดินหน้าใส่เต็มที่ซึ่งเสี่ยงเหมือนกันนะเพราะว่าแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงที่เล่นดีมากๆแล้วก็ต้องการแค่ผลเสมอก็จะการันตีการเข้ารอบน็อกเอาท์นะฮะ อย่างที่บอกครับพวกกำลังมั่นใจนะฮะเพราะฉะนั้นผมมองว่าวันนี้โรม่าเต็มที่ยังไงตามๆแต่คู่นี้ผมมองว่าแฟรงก์เฟิร์ตจะมาสู้ได้ดีและน่าจะยันได้ครับคู่นี้น่าจะเสมอกันด้วยผลสองประตูต่อสองครับ คู่ที่สองที่สามเหมือนกันนะครับไปดูเกมสเปอร์ครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางเอฟบอกจากเดนมาร์กนะครับโดยคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนในประวัติศาสตร์ฟุตบอลเหมือนกันนะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับสเปอร์ในชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามไม่ค่อยดีนะครับเกมล่าสุดก็แพ้เลสเตอร์คาบ้านเลย สองหนึ่ง ครับส่วนทางเอฟบอก ชนะสามแพ้สองครับเกมล่าสุดเล่นในบอลยุโรปเนี่ยเอาชนะนีสมา หนึ่งศูนย์ ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับสเปอร์ที่ตรงกลางมีลูคัสเบิร์กวาลนะครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางซนเฮืองมินครับส่วนทางเอฟบอกเนี่ย ตรงกลางมีอาร์เบอร์เซเนลี่นะฮะและหน้าเป้าจะเป็นทางอาเมดกาเซมครับก็ต้องบอกว่าสเปอร์ตัวเจ็บตัวเจ็บเยอะมากๆนะครับ ทำให้กระทบฟอร์มการเล่นแบบเต็มๆนะแต่คุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นชุดรองเนี่ยผมก็ยังมองว่ามาตรฐานก็ยังสูงกว่าทาง F บอกเยอะนะฮะส่วน F บอกเนี่ยเชื่อมั่นว่ามาวันนี้มาสู้ยิบตาแน่นอนแม้ว่ารู้ตัวว่าเป็นรองเยอะนะครับเพราะว่า พวกเขายังมีโอกาสในการเพลย์ออฟถ้าเกิดว่าเก็บแต้มหรือเล่นเกมนี้ได้ดีๆเนี่ยก็มีโอกาสครับแต่เพราะฉะนั้นผมมองว่า จะดูยังไงสเปอร์ก็ดูดีกว่านะครับเพื่อการันตีเพื่อเข้ารอบต่อไปเชื่อว่าคงไม่อยากจะพลาดนะฮะวันนี้น่าจะเต็มที่เหมือนกันครับแต่มองว่าเต็มที่คงได้แค่เฉือนครับเพราะเอฟบอกคงมาสู้เต็มที่เหมือนกันคู่นี้น่าจบที่ผลสเปอร์ชนะแบบเฉือนๆแค่สองประตูต่อหนึ่งครับ คู่สุดท้ายตีสามเหมือนกันนะครับดูสเตอัวบูคาเรสต์ครับทีมจากโรมาเนียนะฮะวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยคู่นี้ไม่เคยเจอมาก่อนในประวัติศาสตร์ฟุตบอลอีกหนึ่งคู่ทั้งสามคู่เลยนะวันนี้นะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับสเตอัวบูคาเรสต์เนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเอาชนะ เอ ที เอ ยู ที เอ อาราสนะครับ หนึ่งศูนย์ ในลีกของพวกเขานะครับส่วนทาง แมนยูเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดก็ชนะฟูลแลมมา หนึ่งศูนย์ นะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับสเตรัวบูคาเรสต์เนี่ยตรงกลางจะเป็นทางฟลอรินนาตาเซ่นะโดยหน้าเป้าจะเป็นทางดานิเอลบิลิเกียครับส่วนทางแมนยูเนี่ยตรงกลางคอปปี้ไมนูครับแล้วหน้าเป้าจะเป็นทางลาซุสฮอยลุน เห็นบอกว่าฟอร์ม drop มากช่วงนี้แต่ก็คงจะได้โอกาสต่อไปแหละนะครับสำหรับฮอยลุนก็ต้องบอกว่าสเตลบูคาเรนบูคาเรสเนี่ยค่อนข้างจะเสี่ยงที่จะหลุด top แปดนะครับเพราะอันดับมินเมย์เหลือเกินนะเชื่อว่าวันนี้คงจะมาเล่นแบบ safe สุดๆนะ เต็มที่เพื่อจะได้มีแต้ม ไว้ก่อนครับเพื่อโอกาสในการเข้ารอบต่อไปนะส่วนทางแมนยูเนี่ย เก็บสามแต้มได้จะการันตีเข้ารอบชัวร์ๆนะแต่ถ้าว่าถ้าได้สักแต้มเดียวพวกเขาก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรมากมายนะครับโอกาสเข้ารอบพวกเขาสูงอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น เชื่อว่าเกมนี้คงจะออกมาอึดอัดน่าดูนะครับเพราะไม่อยากจะพลาดทั้งคู่ผมเชื่อว่าเจ้าบ้านจะสู้เต็มที่ยิบตาครับแล้วคู่นี้น่าจะจบที่ผลเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นนะครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับยูโรปาลีกล้วนๆเลยนะครับคู่แรกครับโรม่าครับจะเปิดบ้านทำได้แค่เสมอทางไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต สองสอง ครับคู่สองครับสเปอร์ครับจะเอาตัวรอดได้ครับด้วยการเปิดบ้าน แม้ว่าจะเป็นแค่เฉือนนะฮะน่าเฉือนเอาชนะทางเอฟบอร์ได้แค่สองประตูต่อหนึ่งและคู่สุดท้ายครับสเตอัวบูคาเรสต์กับทางแมนยูเนี่ย ตึงๆอึดๆทั้งคู่ครับน่าจะเล่นออกมาอึดอัดคู่นี้ฟอร์มนะครับเชื่อว่าเชื่อบ้านจะสู้ได้ดีครับและน่าจะจบที่ผลเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งบัวไม่ช้ำน้ำให้ขุ่นเหมือนกันนะครับ เราอย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้ววันนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ